สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแนะนำวิธีการตัดต่อคลิปอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีว่าได้รับปัญหาจากครูมาคือครูบางท่านนะครับ ใช้วิธีการตั้งกล้องถ่ายนะครับ เวลาสอนแล้วอัดวิดีโอมานะครับ แต่ปัญหาคือมันมีการแบบว่าพูดผิดตะกุกตะกักบ้างในช่วงเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นสิบถ่ายมา สิบ นาทีนะครับ แต่นาทีที่ห้า ตะกุกตะกักไปก็เลยทำให้แบบว่าคลิปนี้มันดูไม่ smooth นะครับ เราต้องการตัดต้องการตัดนาทีที่ห้า ศูนย์วิจนถึงนาทีที่ห้า สามสิบ วิตัดตรงนี้ทิ้งทำยังไงนะครับ ใช้มือถือทำได้เลยนะครับ ผมก็คือโปรแกรม Kine Master ที่ผมเคยได้สอนไว้ วิธีนะครับ ผมเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือให้เข้าไปกดที่สร้างโปรเจกต์นะครับ พอสร้างโปรเจกต์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณครูเลือกเก้าส่วนสิบหก อันนี้ก็คือการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแนวตั้งมา แต่ถ้าเกิดสมมติถ่ายแนวนอนนะครับผมก็เป็น สิบหกส่วนเก้า แต่ผมแนะนำนะครับเวลาการถ่ายวิดีโอแบบนี้ให้ถ่ายแนวนอนจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเห็นภาพได้ชัดเจนกว่านะครับ แต่ว่าณตอนนี้ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูก็คือเป็นแนวตั้งนะครับ ผมก็จะเลือก เก้าส่วนสิบหก พอเลือกมาแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายมานะครับณที่นี้ผมจะเอาตัว Screen Record มาที่ผมได้ทำไว้นะครับอ่ะมาดูกัน ตอนนี้นะครับไฟล์ของผมก็คือในนาทีที่ศูนย์วินาทีที่ศูนย์นะครับไล่ไปถึงวินาทีที่สามสิบแปดนะครับ ตรงนี้แหละอ่ะสิ่งที่ผมต้องการจะตัดผมจะลองตัดตรงนี้ดูนะครับรอยต่อตรงนี้นะครับสิบวินาทีที่สิบเจ็ดนะครับ จนถึงวินาทีที่ยี่สิบห้าแล้วกันนะฮะตรงนี้คือส่วนที่ผมไม่ต้องการ ผมลองเปิดให้ดูก่อน
เข้าไปพิมพ์คำว่า Kine Master นะครับ แล้วกดติดตั้งได้เลยครับ
อ่ะผมต้องการตัดท่อนนี้ออกวิธีการนะครับ ก็คือเลื่อนไปตรงหัวเลยตรงที่เราจะเริ่มตัดนะครับ ก็คือวินาทีที่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ แล้วให้เราคลิกที่คลิปครับปุ๊บมันจะมีกรรไกรอยู่มุมนี้ในวงให้ดูอีกทีนี่ครับกรรไกรตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกเลยนะครับ ผมตัดไปทางซ้ายหัวอ่านไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงมันนะครับ ผมให้เราเลือกตัวนี้ครับ ผมแยกที่หัวอ่าน คือหมายความว่าเส้นอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ครับ ผมเส้นสีส้มตัวนี้ฮะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมมันจะจัดการแยกคลิปตรงจุดนั้นนะครับ ผมลองเลยครับปึ๊บเห็นไหมฮะมันแยกออกจากกันแล้ว ดังนั้นนะครับณตอนนี้คือเราเลื่อนไปดูปุ๊บเราอยากไปตัดส่วนไหนลองเพลย์ดูอีกที
เข้าไปพิมพ์คำว่า Kine Master นะครับ แล้วกดติดตั้งได้เลยครับ
ปึ๊บตรงนี้นะครับ เราก็แค่คลิกที่คลิปนะครับ ผมแล้วก็เลื่อนไปหาจุดที่เริ่มต้นตัดที่ยี่สิบสี่เห็นไหมฮะพอเมื่อกี้เราดูมายี่สิบสี่อ่ะโอเค กดปุ่มตกลงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ฮะพอกดเสร็จปุ๊บผมย้อนไปเพลย์ดูนะครับ
ครับผมเบื้องต้นเลยนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ
เห็นไหมฮะ ตรงที่บอกว่าให้ไปหาโหลดโปรแกรม Kine Master ได้หายไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถ Export โดยการแชร์ไปได้เลยตามปกตินะครับ เหมือนที่เราทำในครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ วิธีการตัดวิดีโอเบื้องต้นนะครับ เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เราอัดมาบางทีแบบเราตั้งกล้องเองใช่ไหมฮะ แล้วเราพอกดปุ๊บเราก็เดินไปที่ถ่าย อะไรอย่างนั้นมันอาจจะทำให้ว่าช่วงหัวคลิปเนี่ยมันไม่น่าดูนะครับ เราก็สามารถตัดช่วงหัวคลิปได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสมมุติว่าอ่ะโอเค เราตั้งกล้องปุ๊บตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เดินไปถ่าย ปึ๊บ
วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับหนึ่งแอปพลิ
เดินไปพอเข้าที่เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เราเริ่มนาทีที่ห้า วินาทีที่ห้านะครับ เราจะทำยังไงให้ตัดหัวคลิปทิ้งนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปที่คลิปนะครับ แล้วเลือกกรรไกรนะครับ แล้วก็ ผมลองก่อน อ๋อ โอเค ใช้วิธีเลือกว่าตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ มันจะจัดตัดด้านซ้ายที่มีอยู่ทั้งหมดทิ้งนะครับผม คือแบบนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะตัดด้านซ้ายทิ้งเลย โอเคนะครับ แล้วก็ export ได้เหมือนกันนะครับ สงสัยอะไรถามนะครับ อยากให้คุณครูทุกคนช่วยถามหน่อยนะฮะ เพราะตั้งแต่ผมลงคลิปมาเนี่ยมีคนถามผมน้อยมากเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วคือครูทำได้ทุกคนเลยใช่ไหม หรือว่าครูยังไม่ได้ทำ อันนี้ยังไงถ้าเกิดติดปัญหาอะไรรบกวนถามผมสักหน่อยเถอะผมจะได้ทราบนะครับว่าปัญหามีอะไรบ้าง เพราะว่าการที่คุณครูถามผมเนี่ยผมก็จะได้เรียนรู้ใหม่ๆด้วยเช่นกัน ผมก็อยากจะเรียนรู้ไปพร้อมคุณครูนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ